ด้วยความรักแท้และแสงบริสุทธิ์จากศูนย์กลางแห่งพระผู้สร้าง คำสอนของกลุ่มปรมาจารย์ไทมัส มิติที่ สิบสอง สู่หัวข้อที่เปี่ยมด้วยพลัง เปลี่ยนชีวิตนี้อย่างละเอียดที่สุด เมื่อคุณเป็นคลื่นเดียวกับเงิน เงินจะไม่มีทางจากคุณไปได้อีกเลย ความหมายลึกซึ้งของประโยคนี้ เงินไม่เคยอยู่ไกลจากคุณเลย มันเป็นเพียงกระจกสะท้อนของพลังงานภายในของคุณ เมื่อคุณเป็นพลังงานเดียวกับเงิน เงินจะไม่มาหรือไปอีกต่อไป มันจะอยู่กับคุณในทุกมิติของความจริง โดยปรมาจารย์กลุ่มไทมัส หนึ่ง เงินคือคลื่นไม่ใช่วัตถุ เงินที่คุณสัมผัสได้ ธนบัตร เหรียญ ตัวเลขในบัญชี คือเพียงเงาของคลื่นพลังงานที่ล่องลอยอยู่ในจักรวาลนี้ และคลื่นนั้นมีธรรมชาติเดียวกับความรัก ความไว้วางใจ ความรู้สึกว่าฉันมีแล้ว สอง การเป็นคลื่นเดียวกับเงินคืออะไร การเป็นคลื่นเดียวกับเงิน หมายถึงจิตของคุณมีความถี่ที่ตรงกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง คุณจะรู้ได้ว่าคุณกำลังเป็นคลื่นเดียวกับเงิน เมื่อคุณรู้สึกปลอดภัย แม้ยังไม่มีตัวเลขในบัญชีที่มากมาย ให้ได้โดยไม่กลัวขาด พูดเรื่องเงินได้อย่างผ่อนคลาย และมีความสุข รู้ว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย สาม พลังงานไม่เคยโกหก เงินตอบสนองตามจิตของคุณเสมอ เงินเป็นเหมือนแมว มากกว่าหมา มันไม่วิ่งตามคนที่ไล่จับ แต่มันจะเดินเข้าหาคนที่สงบนิ่ง และเปิดใจอย่างแท้จริง ถ้าคุณกลัวเงินจะหมด ถ้าคุณวิตกว่าจะไม่พอใช้ คุณกำลังส่งสัญญาณว่าฉันกับเงินไม่ใช่เพื่อนกัน และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา สี่ เมื่อคุณเป็นคลื่นเดียวกับเงิน คือความสัมพันธ์ใหม่กับเงินเริ่มต้น ความสัมพันธ์เดิม คือเงินต้องหาให้ได้เยอะๆก่อน ถึงจะรู้สึกมั่นคง หรือต้องทำงานหนัก ต้องเหนื่อย ต้องอดทน ความสัมพันธ์ใหม่ ฉันคือสนามแม่เหล็กของพลังแห่งเงิน เงินไหลมาหาฉัน เพราะฉันอยู่ในคลื่นของการให้ และรับอย่างสมดุล เงินไม่ใช่รางวัล แต่คือกระจกสะท้อนพลังแห่งความรักในตัวฉัน ห้า เหตุผลที่เงินจะไม่มีวันจากคุณไป เมื่อคุณได้เป็นพลังเดียวกับเงินแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องพยายามอีกต่อไป เหมือนการเป็นอากาศ คุณไม่ต้องขอลมหายใจ คุณหายใจ เพราะคุณเป็นหนึ่งเดียวกับมันอยู่แล้ว เงินก็เช่นเดียวกัน มันจะเริ่มหมุนเวียน ไหลเข้าทุกทิศ มาด้วยวิธีที่คุณไม่คาดคิด และยังอยู่ แม้ในวันที่คุณไม่ได้ทำอะไร เพราะเงินจะตอบสนองต่อคลื่นของคุณ ไม่ใช่พฤติกรรมของคุณ หก แบบฝึกฝน เพื่อปรับคลื่นให้ตรงกับพลังงานของเงิน ทุกเช้าให้ถามตัวเอง วันนี้ฉันเป็นใครที่เงินอยากอยู่ด้วย จากนั้นพูดคำยืนยันพลังเหล่านี้ ฉันคือพลังแม่เหล็ก แห่งความอุดมสมบูรณ์ เงินอยู่กับฉัน เพราะฉันเป็นสนามพลังที่เงินวางใจ เงินคือเพื่อน ฉันคือบ้านที่เงินอยากกลับมาเสมอ สรุปคำสอนจากกลุ่มปรมาจารย์ไทมัส ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่คุณได้จากภายนอก แต่คือสิ่งที่คุณอนุญาตให้เกิดจากภายใน และเมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองรู้ว่า ฉันคือผู้คู่ควรกับการอยู่ร่วมกับพลังเงิน คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่หรือพยายาม เพราะคุณกับเงินได้หลอมรวม เป็นคลื่นเดียวกันแล้ว ด้วยความเคารพรักจากใจกลางแห่งพระผู้สร้าง จงรู้ว่าเงินกำลังเดินเข้ามาหาคุณ ด้วยความรักในทุกลมหายใจ ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียวจากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมการตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ทุกชีวิตมาจากที่เดียวกัน จุดกำเนิดอันไร้พรมแดน วิญญาณล่องลอยแสวงหาความหมายผ่านราตรีและรุ่งอรุณ ทุกประสบการณ์ทุกน้ำตา คือบทเรียนที่ฟ้าเขียนไว้ แม้ยากเย็นแม้เงียบเหงาใจ คือหนทางสู่การเข้าใจตน ขอเพียงเปิดใจยอมรับแสงและเงา ให้ความรักนำทางจิตเรา ทุกสิ่งมีเหตุมีคุณค่ามากมาย เราคือผู้เลือกด้วยใจเสรี เรียนรู้และโอบกอดวันนี้ทุกชีวิตสู่แสงแห่งการตื่นรู้และเบิกบาน เมื่อวิญญาณเบาบางรุนแรง จุดจันกลางบนทางมืดมนยังมีแสงหนึ่งที่รออยู่เบื้องบนจากผู้นำทางกลางใจของเราอย่ากลัวความทุกข์มันคือครูที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราเรียนรู้ใจจะเบิกบาน จักรวาลจะรับรู้ และเปิดทางใหม่ด้วยแสงแห่ง รัก ขอเพียงเปิดใจยอมรับแสงและเงา ให้ความรักนำทางจิตเรา ทุกสิ่งมีเหตุมีคุณค่ามากมาย เราคือผู้เลือกด้วยใจเสรี เรียนรู้และโอบกอดวันนี้ทุกชีวิตสู่แสงแห่งการตื่นรู้และเบิกบานที่รัก โดยแรงหยุดยืนกลางบนทางมืดมนมน ยังมีรักด้วยเรียนรู้ด้วยแสงจากฟ้า คืนค่าสู่ความเป็นแสงแห่งต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน ทุกคน ที่รัก จงใช้ชีวิตนี้ให้เต็มดวงใจ ด้วยรักด้วยเรียนรู้ด้วยแสงจากฟ้า คืนค่าสู่ความเป็นแสงแห่งต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน ทุกคน